ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการความรู้รอบหนัง และในคลิปนี้เราอยู่กับนี่ หนังสือหลังไมค์ หลังฉาก หลังบท หลังไมค์ ความในใจของอุดมแต้พานิชกับบทสัมภาษณ์ครั้งแรก หลังเวทีเดี่ยว สิบสอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้อมูลที่อยู่ในเล่มนี้เป็นอะไรที่ rare และก็ limited มากๆนะฮะ เพราะว่านี่คือการพิมพ์ครั้งแรกและครั้งเดียว เฉพาะผู้ซื้อ ดี วี ดี Box Set เท่านั้นไม่มีวางจำหน่ายทั่วไป และแน่นอนครับผมว่า Box Set นี้มีเพียงแค่ ห้าพัน ชุด ฉะนั้นนี่คือ หนึ่งใน ห้าพัน เล่มนั่นเองนะฮะบางสิ่งใช้ดวงตาก็มองเห็น ในขณะที่บางอย่างต้องใช้หูฟังเขาเล่าเท่านั้น บางสิ่งสังเกตได้ยามเขายืนอยู่บนเวที ในขณะที่บางอย่างต้องสังเกตยามที่เขาใช้ชีวิตข้างล่างเวที น้อยคนนักจะได้ฟังเขาเล่าถึงชีวิตหลังเวที หรือยามไม่มีการแสดง โดยจิรเดชโอภาสพันวงศ์ Made in Happy Land มีโลโก้หน้าพี่โน้ตอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับผม ผมจะหยิบนำเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ คัดเรื่องเด็ดๆที่คุณนั้นยังไม่เคยรู้ก่อนที่จะไปดูเดี่ยว สิบสาม ซึ่งภายในเล่มนะครับผมก็จะมีรูปภาพที่แบบสุดพิเศษหาดูที่ไหนไม่ได้ แล้วก็ยังมีบทสัมภาษณ์ที่สุดจะ Exclusive อยู่ในนี้อีกด้วยนะฮะ ซึ่งผมได้อ่านแล้วก็เชื่อได้เลยว่าคนที่ไม่มีหนังสือเล่มนี้ในมือเนี่ยน่าจะไม่รู้ข้อมูลพวกนี้อย่างแน่นอน และในคลิปนี้ครับผม ผมได้คัดมาให้คุณผู้ชมแล้ว ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้าง เอาขึ้นมาบนเก้าอี้ทำไมพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปชมเรื่องราวที่ผมคัดมากันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง โอ้โห โดดลงได้ถูกจังหวะจริงๆ ป่ะ สิบสาม เรื่องที่คุณยังไม่รู้ ก่อนดูเดี่ยว สิบสาม จาก สิบสาม คำถาม ในหนังสือหลังไมค์ มีแถมให้ด้วยนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อที่หนึ่งกันเลยฮะ ช่วงที่ไม่ได้ทำเดี่ยวไมโครโฟน คุณมักจะคิดถึงเดี่ยวไมโครโฟนครั้งเก่าๆ หรือคิดถึงเดี่ยวครั้งถัดไปซึ่งพี่โน้ตก็ได้ตอบเอาไว้ว่าเดี่ยวเก่านี้ไม่คิดถึงเลย ส่วนเดี่ยวใหม่ก็ยัง มันจะรู้สึกตอนใกล้ถึงเวลานั่นเอง ผมก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่เดี๋ยวมันจะมีสักจังหวะหนึ่งที่ข้างในมันรู้สึกว่าน่าทำเว้ย อยากพูดเรื่องนี้ แต่มันมาแบบบางมากๆ มันไม่เหมือนนักดนตรีที่สมมติเซ็นสัญญา สาม ปี ต้องออกให้ได้ สาม อัลบั้ม ช่วงที่ทำอัลบั้มที่หนึ่งเสร็จขณะทัวร์คอนเสิร์ตเขาก็ต้องคิดถึงเพลงในอัลบั้มต่อไปทันที เพราะเดี๋ยวถึงเวลาต้องออกอัลบั้มใหม่ แต่ของผมมันดันไม่มีเวลามาเป็นตัวกำหนด ซึ่งคำตอบนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่ชัดเจนแล้วครับว่าพี่โน้ตอุดมนั้นเป็นศิลปินตัวจริงฮะ มาตอนกับคำถามข้อที่สองครับ มีอะไรที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำเดี่ยวไมโครโฟนไหม พี่โน้ตได้ตอบเอาไว้ว่า คนทั่วไปจะเข้าใจว่าโอ้ยพี่โน้ตสบายสบายง่ายๆ พี่เอาอยู่อยู่แล้ว พี่โน้ตเล่าว่าล่าสุดมีคนชวนไปงานแต่งงานเขา แล้วก็อยากให้ผมไปอวยพรบ่าวสาว ซึ่งผมก็เพิ่งรู้จักได้ไม่นาน ฉะนั้นความเชื่อมโยงในตัวบ่าวสาวมันไม่มี แม้กระทั่งแขกในงาน ผมก็ไม่รู้จักใครเลย มันอยู่ผิดที่ผิดทางผมก็เลยบอกว่าขอไม่ขึ้นเวทีแล้วกัน พอไปถึงหน้างานตัวคนจัดอีเวนต์ก็บอกว่าพี่ขึ้นเวทีไปเลย ผมบอกว่าอย่าเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไร เขาก็บอกว่าพี่ไปคิดอะไรมาก จับไมค์มาพี่ก็ไหลส สบายๆไปเลยชิวๆซึ่งพี่โน้ตบอกว่าเรารู้เลยว่าความเข้าใจเขาเป็นแบบนี้จริงๆแม่พี่ขึ้นไปเขาก็ขำแล้วนี่คือสิ่งที่เขามองนั่นคือความเข้าใจผิดเหมือนพี่โน้ตกำลังจะบอกพวกเรากับผมว่าสิ่งที่คุณเห็นว่ามันง่ายๆในเดี่ยวไมโครโฟนแต่ละครั้งเนี่ยจริงๆแล้วนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดครับคำถามข้อที่สามครับหลังจากลงเวทีคุณรู้สึกยังไงการแสดงเดี่ยวไมโครโฟนเกือบสามชั่วโมงมันเป็นความเหนื่อยแบบไหน พี่โน้ตได้ตอบเอาไว้ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงมันจะแน่นมากเป็นมวลหนาแน่นมหาศาลที่เราแบกกลับมาด้วยบางวันมันก็เป็นความอิ่มเอมใจเหมือนเวลาแข่งฟุตบอลแล้วคุณกลับมาด้วยชัยชนะมันจะรู้สึกว่าเราทำได้นะบางมุกที่อยู่ๆมันผุดขึ้นมาในรอบนั้นเฉพาะในจังหวะนั้นพอดีแล้วเราทำมันได้ดีก็เหมือนวันนี้เราเตะบอลแล้วเรายิงไซด์โค้งเข้าประตูไปแต่เราไม่รู้จะไปบอกใครมันจะอิ่มเอมใจตัวมันจะพองๆเป็นมวลแน่นๆเสียงปรบมือยังอื้ออึงอยู่เลยแม้กระทั่งจะเขียนยังเขียนออกมายังไม่ได้มันอื้ออึงมันแน่นๆพองๆแต่ก็มีบางรอบที่ทำไม่ได้กลับออกมาด้วยความพ่ายแพ้ซึ่งมันก็จะอื้ออึงอีกแบบนึงเป็นมวลอีกแบบหนึ่งคิดวนเวียนอยู่ในหัวว่าทำไมกูไม่พูดมุกนั้นออกมาลืมเรื่องนั้นไปได้ยังไงวะแล้วไปสนใจคนดูคนนั้นทำไมมันเลยทำให้มึงลืมมันจะโทษตัวเองไปหมดก็กลับมานอนอยู่หลังเวทีคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ถ้าเป็นฟุตบอลก็คงจะประมาณว่าจริงๆลูกนั้นเราไม่น่าเห็นแก่ตัวเลยจ่ายบอลไปยังไงเพื่อนก็ยิงเข้าความรู้สึกนี้จะอยู่ไปทั้งคืนเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกที่ถ้าใครเคยแบกรับภาระแล้วก็ต้องเจอกับ feedback ที่แตกต่างกันในแต่ละรอบโดยเฉพาะ feedback ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเนี่ยน่าจะเข้าใจคำตอบนี้ของพี่โน้ตได้เป็นอย่างดีเลยครับ คำถามข้อที่สี่ครับปกติคุณเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลบ้างไหมพี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าไม่เอาเลยอย่างคำวิจารณ์ในโลกโซเชียลลูกน้องจะรู้คอมเมนต์ผมจะไม่ยุ่งไม่ใช่ว่าไม่เคยอ่านแต่มันผ่านสิ่งนั้นมาเมื่อหลายปีแล้วเรารู้แล้วว่าได้รับคำชมใจก็ฟูแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคำด่ามาพอเจอคำด่าใจก็เหี่ยวแล้วแปลกมากใจเหี่ยวมันอยู่นานกว่าใจฟูบางทีคนชมมาเป็นร้อยคอมเมนต์พอเจอด่าสองสามดอกปุ๊บเอ๊ะทำไมใจหม่นเราอ่านตอนเช้าแต่มันอยู่กับเราไปถึงบ่ายพลังงานมันไม่มีเลยเราก็ถามตัวเองว่าแล้วยังไงสุดท้ายไม่ว่าจะชมหรือด่าเราก็ทำของเราอยู่ดีเราก็ทำงานเหมือนเดิมทั้งคำชมและคำด่าถ้าจะไม่มีผลอะไรในการทำงานของเราเลยเพราะเราก็ยืนหยัดทำอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าใครจะบอกว่าเดี่ยวนั้นไม่สนุกเดี่ยวนี้สนุกกว่าหมู่ไม่สนุกทำเดี่ยวดีกว่าหรือบางคนบอกว่าหมู่สนุกมากทำอีกได้ไหมคือสุดท้ายไม่ว่ายังไงผมก็ทำของผมอยู่แล้วฉะนั้นต้องยึดคำพระคำชมคำด่ามีค่าเท่ากันถ้าไม่อ่านเลยมันก็ไม่มีผลอะไรเลยนะผมก็ใช้ชีวิตไปตามปกติครูแอลเคยบอกว่าหลังการแสดงเธอออกไปหาคนบ้างก็ได้นะไปรับความชื่นชมบ้างมันเป็นสิ่งที่เธอควรจะได้รับผมว่ามันเหมือนการเติมพลังเหมือนกันเพื่อให้เราฮึกเหิมซึ่งคำตอบนี้ครับผมเชื่อว่าดาราและก็ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยน่าจะเข้าใจความรู้สึกของคำตอบนี้เป็นอย่างดีเลยครับคำถามข้อที่ห้าครับความรู้สึกหลังโชว์เดี่ยวสิบสองรอบสุดท้ายจบเป็นยังไง พี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าผมนอนไม่หลับไปสามวัน มันจะวิงวิงวงวงความรู้สึกเหมือนคนออกจากคุกแล้วไม่รู้จะไปไหน คือผมไม่เคยติดคุกแต่ผมดูสารคดีเรื่องคุกบ่อย เหมือนเรื่อง The Shawshank Redemption เลย แล้วเราจะยังไงต่อไปกับชีวิตดี ความอื้ออึงหรือความรู้สึกที่ประเดประดังมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่เราแบกรับมัน มันยังเต็มหัวอยู่เลย แล้วมันวิงวิงแล้วมันไม่อยากพูดกับใครสำหรับคำตอบนี้ก็ถ้าใครอยากจะลองรู้สึกแบบพี่โน้ตนะครับก็สามารถไปดูหนังเรื่อง Shawshank Redemption ตามที่พี่โน้ตพูดถึงได้เลยรับรองว่าต่อให้คุณไม่เคยติดคุกแต่พอดูหนังจบแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนได้ออกจากคุกจริงๆเลยฮะคำถามข้อที่หกครับวันแรกที่ไม่ต้องขึ้นเวทีอีกแล้วคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนพี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าผมจะตื่นมาแต่เช้าในห้องของโรงแรมสยามแคมปินสกี้ตื่นมานอนเวลาเดิมกับที่เคยตื่นทุกวันคือแปดโมงเช้าแล้วผมไม่ได้ลงไปกินอาหารเช้าก็นั่งว่างๆอยู่ในโรงแรมนั่งวิงวิงเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งฝันกึ่งจริงไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากเลยมันเป็น mood ของหนัง Lost in Translation เลยมันอื่นๆมีออกไปหาอะไรกินเล่นๆแถวสามย่านแล้วก็อยู่แถวๆนั้นแหละซื้อหนังสือมานอนอ่านแล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็จะหาทางบำบัดตัวเองมีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่รีบกลับมาสตูดิโอมาวาดรูประบายความรู้สึกออกไปให้มันอยู่ในเฟรมให้มันไปอยู่ในประติมากรรมผมก็ต้องเอาตัวเองออกไปพื้นที่อื่นเลยไปในที่ที่คนไม่รู้จักไปต่างประเทศไปประเทศง่ายๆที่ไม่ต้องทำวีซ่าในคำตอบนี้ก็แนะนำหนังอีกแล้วนะครับลองไปหาดูกัน คำถามข้อที่เจ็ดหลังเดี่ยวสิบสองจบคุณคิดถึงมันบ้างไหมพี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าไม่เลยสมมุติแรปต่างๆที่เล่ามันหายไปเลยนะเมื่อวันก่อนคุยกับเพื่อนเพื่อนผมเขาไปดูเดี่ยวสิบสองมาแล้วก็เล่าถึงตอนที่เราแรปผมก็จะนึกแรปให้เขาเฮ้ยมันหายไปไหนวะมันเหมือนลงเวทีเราก็ดึงปลั๊กเลยนี่มันเป็นระบบตัดออโต้หรือยังไงไม่เข้าใจแสดงว่าในใจต้องคิดอะไรกับมันบางอย่างแบบไม่เล่นแล้วก็จบถามว่ามันหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่แต่ว่าให้มานึกอีกทีนึงก็จะนึกไม่ออกว่าตอนนั้นเราเล่าอะไรไปซึ่งตรงนี้แปลกมากอยากให้นักจิตวิทยามาวิเคราะห์มากเลยโดยคำตอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครที่เป็นสายสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าเป็นศิลปินอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากครับคำถามข้อที่ เจ็ดจุดห้า ครับมีอะไรที่ต้องเตือนตัวเองบ้างก่อนขึ้นเวทีพี่โน้ตตอบว่าผมเขียนใส่กระดาษไว้บนโต๊ะทำงานหลังเวทีว่าไปแชร์ไปเล่าเรื่องไม่ได้พยายามทำให้เขาประทับใจเราชอบพอกันอยู่แล้วไม่ต้องพยายามมากไปจิตอยู่ในเรื่องจิตอยู่ในขณะปัจจุบันออกไปแสดงทัศนคติมิใช่ออกไปเล่นตลกทำให้เขาขำเขาขำไม่ขำเราช่วยอะไรไม่ได้ธรรมชาติทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติต้องเตือนตัวเองบ่อยๆเพราะว่ามันไม่มีใครเตือนผมถ้าเป็นละครเวทียังมีผู้กำกับคือจะทำอะไรมันยังมีโค้ชแต่ผมไม่มีเลยผมดุยๆมาสิบสองเดี่ยวแล้วใครจะมาเตือนเรามีแต่ตัวเองต้องเตือนตัวเองว่าอย่าหลุดโฟกัสต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่จิตเราเหมือนลิงมันจะวอกแวกแล้วยิ่งเวลาเจอความกลัวมาบดบังมันจะเป๋ง่ายๆเวลาผมขึ้นเวทีไป มันจะมีบางวันที่เราอยากจะเล่นเพื่อตัวเองพอเราเล่นดีมาจากรอบที่แล้วรอบต่อไปอยากจะเป็นอย่างนั้นอีกแล้วอยากจะโชว์แต่เราต้องเตือนตัวเองว่าเราไม่ได้มาเล่นเดี่ยวเพื่อให้เราดูเก่งนะเรามาเล่นให้เขาพอทัศนคติเปลี่ยนมันจะมีมวลอะไรที่ไม่รู้ทำให้มันรู้ทำให้มัน smooth กว่าเดิมมันเลยมีช่วงก่อนออกไปที่ผมต้องมาทบทวนตัวเองซึ่งคำตอบนี้ก็เป็นการตั้ง mindset ที่ดีนะครับก่อนออกไปโชว์หรือว่าก่อนออกไปทำอะไรใครที่ได้ฟังแล้วก็ลองเอาความคิดของพี่โน้ตไปปรับใช้ดูได้นะครับมาต่อกับคำถามข้อที่แปดครับทำไมไม่ไปทัวร์ทั้งที่ก็มีบทในมืออยู่แล้วพี่โน้ตตอบว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากได้เงินเงินใครก็อยากได้โอกาสมาคนก็รู้ว่าต้องคว้าไว้แต่ว่ามันจะติดในใจอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติไปเล่นที่อื่นผมเอาฉากผมไปด้วยไม่ได้ผมเอาบรรยากาศที่เราสร้างขึ้นไฟแสงสีเสียงไปด้วยไม่ได้พอไปเล่นต่างจังหวัดคุณภาพจะ drop ลงมามันรู้สึกไม่เร้าใจในฐานะคนทำงานคนต่างจังหวัดเขาต้องมานั่งดูอะไรที่ไม่ถึงเครื่องคงเป็นเหมือนร้านอาหารที่อยากกินก็ต้องมาที่ร้านจะชวนไปออกร้านที่งานกาชาดผมก็ไม่ไปคือครัวกูมันไม่ได้ไปนะเตามันต้องเตาแบบนี้เขียงแบบนี้ไฟแรงแบบนี้เป็นเตาถ่านแต่ในงานกาชาดต้องใช้เตาแก๊สเรารู้ว่ารสชาติมันจะไม่ได้แบบนั้นนี่ก็เป็นคำตอบที่น่าจะเคลียร์คำถามของใครหลายๆคนแล้วนะครับว่าทำไมพี่โน้ตทำไมถึงไม่เปิดรอบแสดงในจังหวัดอื่นๆเคลียร์นะครับคำถามข้อที่เก้าครับเคยคิดว่างานที่คุณทำเนี่ยเป็นงานที่มั่นคงไหมพี่โน้ตตอบว่าไม่มั่นคงเลยเพราะว่ามีรายได้ที่ไม่แน่นอนไม่มีความแน่นอนว่าปีนี้จะทำหรือเปล่าปีหน้าจะทำหรือเปล่าจะทำสั้นทำยาวหรือจะทำกี่รอบก็ไม่แน่นอนเรื่องที่เล่ายังไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเลยคือมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนฉะนั้นถามถึงความมั่นคงมันก็ไม่มั่นคงแต่เราก็บริหารความมั่นคงนี้มีการเก็บออมสมมติข้าวปีนี้เราปลูกได้เท่านี้ก็ต้องเก็บออมไว้ให้มันอยู่กินไปได้ในระยะนี้มีการดูแลเรื่องความชื้นเก็บไว้กินฤดูที่ไม่มีผลผลิตมีการบริหารจัดการเมื่อมีทรัพย์มาผมก็มีการลงทุนมีการทำร้านค้ามีการทำการค้าทำให้มันมีอะไรหมุนเวียนหรือว่าเอามาทำงานศิลปะก็เป็นส่วนที่ต้องเจียดมาแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของตรงนี้ที่เอามาทำอะไรโดยไม่เกิดรายได้นี่แหละครับคำตอบของอาร์ตตัวจริงข้อที่ เก้าจุดห้า หลังจากเตรียมความพร้อมทุกอย่างความรู้สึกก่อนขึ้นเวทีของคุณเป็นอย่างไรอันนี้ยาวหน่อยฮะพี่โน้ตตอบไปว่าก่อนเขาประกาศชื่อเรามีเวลาอยู่ตรงนั้นประมาณห้านาทีซึ่งถ้าเลือกได้ผมอยากจะตัดช่วงเวลานี้ออกไปหมดเลยอยากข้ามกาลเวลานี้ไปเพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาที่นักแสดงทุกคนเกลียดที่สุดคือมันจะตื่นเต้นจนถึงระดับขีดสุดจนคุณจำอะไรไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่าประโยคที่จะพูดเรื่องที่จะเล่าคืออะไรผมจำได้แค่ว่าหากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน แล้วหลังจากนั้นก็ว่างมันไม่มีประโยคสักประโยคเดียวมันตื่นเต้นระดับนั้นเลยเห็นผมยืนสงบนิ่งแต่ในใจนี่รัวเป็นกลองสะบัดชัยทีนี้ผมต้องดึงตัวเองกลับมาให้เข้าไปอยู่ในเกมให้สมาธิอยู่ในเกมแล้วหวังว่าหลังจากประโยคแรกแล้วประโยคต่อมามันจะมาเองโดยธรรมชาติเราก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ผมเรียกพื้นที่ตรงที่ยืนรอเพื่อจะออกไปว่า ห้องดับจิต มันเงียบและมีความน่ากลัวประหวั่นพรั่นพรึง ซึ่งผมเกลียดที่ตรงนั้นมาก จากห้องนักแสดงมาถึงจุดนี้มันประมาณ สามสิบ เมตร มันเหมือนเรากำลังเดินเข้าซองไปโรงฆ่าสัตว์ ผมไม่ได้พูดเกินจริง ผมตื่นเต้นมาก พูดกับตัวเองว่าเราต้องผ่านมันไปให้ได้ ระหว่างทุกก้าวที่เดินไป พอ วี ที อาร์ มาแล้ว มันก็จะเริ่มนับถอยหลัง พอสิ้นประโยค พบกับอุดมแต้พานิชความรู้สึกนั้นยังอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ เพราะมันอื้ออึงมาก จริงอยู่เสียงปรบมือมันก็ค่อยๆมาละลายความกลัวความตื่นเต้นตรงนี้ไป ผมยินดีที่เขาปรบมือให้เรา แต่ก็กังวลว่าจะเราจะให้เขาคุ้มค่ากับที่เขาปรบมือหรือเปล่าเหมือนเรากระโดดร่มออกไป มันจะเสียวตรงจังหวะจับขอบประตูกับช่วงที่เราหลุดออกไป ถ้าไปบนเครื่องบินก็คงไม่กี่วินาที แต่ถ้าเป็นบนเวทีก็คือช่วง ห้า นาทีแรก นั่นคือช่วงที่ทรมานที่สุด ไม่รู้จะเจออะไร มันเป็นภูเขาน้ำแข็งของนักแสดงตลก คุณจะฝ่าฟันมันไปได้หรือเปล่า โจ๊กแรกที่คุณทำจะได้รับการตอบรับหรือเปล่า เพราะว่าคุณฝ่าตรงนี้ออกไปไม่ได้ เท่ากับว่าเวลาอีกสามชั่วโมงที่เหลือ คุณแย่แน่ มันจะยากขึ้นไปอีก น้ำแข็งมันจะหนาขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อันนี้เป็นเรื่องยากมาก ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครที่เป็นสายทำงานแบบ performance อยู่แล้วเนี่ย น่าจะเคยผ่านจุดแบบนี้มากันแล้วทั้งนั้นอย่างแน่นอนครับ คำถามข้อที่สิบครับ พูดถึงเดี่ยวไมโครโฟนที่ทำ คุณคิดว่าเดี่ยวไมโครโฟนที่เป็น masterpiece ของคุณผ่านไปหรือยัง พี่โน้ตได้ตอบเอาไว้ว่าผ่านไปแล้ว ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เรามีกำลังวังชา มีปฏิภาณไหวพริบ มีแรงทะยานอยากที่จะประกาศอะไรออกไป คำถามข้อที่สิบเอ็ดครับ รู้ทั้งรู้ว่า masterpiece ผ่านไปแล้ว ทำไมยังทำอยู่ พี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าผมไม่รู้เรียกมันว่าอะไร ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเจอพี่ป้อมอัศนีโชติกุลในร้านอาหาร เราก็คุยเรื่องทำนองนี้กันแกบอกว่านายโน้ตดำเนินต่อไป ดำเนินต่อไป คือมันก็ดำเนินต่อไปนั่นแหละ ก็เหมือนกับวูดดี้ อัลเลนเขาทำหนังที่เป็น masterpiece มาจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังดำเนินของเขาต่อไป ปีหนึ่งเขาก็ทำหนังออกมาเรื่องนึง แล้วผมก็ไปดูหนังเขาโดยที่ผมไม่ได้คิดจะไปค้นคว้าความพิสดารของมุมกล้องหรือบทที่มหัศจรรย์ แต่ทุกครั้งพอออกมาจากโรงหนัง ผมอิ่มมากเลย ทั้งที่เป็นเรื่องเล่าธรรมดา ผมรู้สึกว่ามันมีความลุ่มลึกอะไรบางอย่าง นี่คือการดำเนินต่อไป ทุกวันนี้ผมก็ทำเดี่ยวไมโครโฟนแบบที่ไม่คิดจะป่าวประกาศหรือโชว์ศักยภาพอะไร ผมแค่ตั้งอกตั้งใจทำสิ่งที่รัก เหมือนร้านซูชิเล็กๆของลุงจิโร่ที่ผมเล่า เขาออกไปจ่ายตลาดเอง ไปเลือกวัตถุดิบเอง เนื่องจากเขาทำมานานเลยรู้ว่าปลานี้อร่อยฤดูนี้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเอามากินนะ มันยังไม่ได้ฤดูที่อร่อยที่สุด แล้วตั้งใจค่อยๆทำด้วยความประณีต ผมเองไม่ได้เป็นขั้นเทพขนาดนั้น แต่ผมมีความรักในการทำเดี่ยวเบอร์นั้น ผมรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะที่เราต้องเอาใจใส่ เป็นงานคราฟต์ที่เราต้องค่อยๆเกลา ทุกวันนี้ผมก็ยังเดินทางไปซ้อมบทที่ผมเขียนมา ซึ่งผมจำมันได้แล้วนะ แต่ผมอยากไปซ้อมเพื่อหาจังหวะที่ดีที่สุด เพื่อที่จะเอามาต่อเรื่องให้มันลื่นไหล ไร้รอยต่อ ไม่ใช่การจะออกไปเพื่อทำให้คนมายกย่องว่าเราคือที่สุด ไม่ต้องคิดว่าเดี๋ยวกลัวคนนั้นเขาจะว่าอย่างนั้นคนนี้เขาจะวิจารณ์อย่างนี้ ไม่มี เราแค่ทำไป เดี๋ยวสิ่งที่เราตั้งใจทำมันจะให้ผลมาเองนี่เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่ มอบคำตอบให้กับใครอีกหลายๆคนที่เคยผ่านจุดสูงสุดในชีวิตมาแล้วแล้วก็เคยพยายามที่อยากจะไปต่อแต่ก็รู้ดีครับว่ามันเหนื่อยมากและมันยากมากที่จะให้มี masterpiece อีกครั้งซึ่งคำตอบของพี่โน้ตในข้อนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีสำหรับทุกคนเลยครับ คำถามข้อที่สิบสองถ้าให้ย้อนมองทัศนคติคุณเปลี่ยนไปจากเดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกๆไหมพี่โน้ตตอบเอาไว้ว่าแน่นอนแน่นอนวงเล็บนิ่งคิดนานมันมาคลี่คลายตอนแถวแถวเดี่ยวห้าเดี่ยวหกเดี่ยวเจ็ดหลังจากเดี่ยวหกผมว่าผมมองมันด้วยสายตาอีกแบบเป็นเพราะอายุเพราะการทำผิดพลาดมาบ่อยๆจนถึงจุดหนึ่งถึงรู้ว่าโอเคมันประมาณนี้นี่หว่าอ๋อทำไมที่ผ่านมาทำแล้วมันเหนื่อยมากมันตึงมากทำไมเราไม่รู้สึกสบายตัวเราทำให้คนอื่นเขาสนุกแต่ทำไมเราเองกลับไม่ค่อยสบายตัวจากคำตอบนี้ก็ลองย้อนกลับไปคิดดูแล้วกันครับผมว่าเดี่ยวไหนคือ masterpiece ของพี่โน้สอุดมคำถามสุดท้ายข้อที่สิบสามครับเห็นว่าก่อนเริ่มการแสดงรอบแรกคุณจะมาเดินในฮอลล์และยืนมองในตำแหน่งคนดูก่อนด้วยสิ่งนี้สำคัญยังไงพี่โน้ตตอบไปว่าผมจะมาตรวจงานและดูดซึมบรรยากาศรอบๆพูดง่ายๆเหมือนคนบ้านิดหน่อยคือเหมือนคนที่เข้าไปในป่าแล้วคุยกับต้นไม้มันไม่ต่างกันผมคุยกับฉากคุยกับเก้าอี้ฟังแล้วมันอาจจะดูเข้าใจยากนิดหน่อยนะไม่รู้จะอธิบายยังไงคือผมคุยกับบรรยากาศในห้องนั้นลูกน้องจะรู้ผมจะเดินไปรอบๆเดินเข้าซอกนั้นซอกนี้ขึ้นไปอยู่ในแถวหลังสุดเข้าไปอยู่ปีกซ้ายดูดซับความรู้สึกของคนดูแถวหลังในขณะเดียวกันนั้นผมก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนดูจากที่เราเป็นนักแสดงสมมติว่าเราดูอุดมออกมาจากเวทีนี้เรามองจากมุมนี้เราเห็นเขาไหมดูเขาเล่นค่อยๆลำดับเรื่องที่เล่นไปเปลี่ยนเป็นผู้เล่นและคนดูสลับไปสลับมาผมดูดซึมมันในส่วนหนึ่งผมทำเพื่อในส่วนของการแสดงไปกับอีกส่วนคือในแง่ production ว่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไหมเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นหรือเปล่าผมทำอย่างนี้มานานแล้วเราทั้งเป็นคนที่อยู่บนเวทีและคนทำ production ด้วยเราไม่ได้เหมือนโชว์อื่นที่เราเป็นแค่นักแสดงเฉยๆเท่านี้ก็คงจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าเคล็ดลับของความสุดยอดและความเป็นธรรมชาติของพี่โน้สอุดมในแต่ละเดี่ยวนั่นก็คือการเตรียมตัวที่ดีความเข้าใจในบรรยากาศและความเข้าใจในตัวเนื้องานของเขาเองที่ต้องคิดถึงทุกองค์ประกอบอยู่เสมอและก็รวมไปถึงกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตที่ก็ไม่มีความมั่นคงอยู่ในนั้นด้วยก็ถ้าใครได้ฟังแล้วครับผมก็อยากจะบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นฮะก็ถ้าอีก สี่พันเก้าสิบเก้า คนที่มีหนังสือเล่มนี้และได้เห็นคลิปนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องไหนที่คุณอยากจะหยิบออกจากหนังสือมาแชร์ให้กับคนอื่นได้รับรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างนี้ครับหรือถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วและได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมจากคลิปนี้ก็ฝากมาคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางกระทืบหนังนะครับในการกดปุ่มกระดิ่งและก่อนจากกันไปครับผมช่องกระทืบหนังของเราตอนนี้สามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้วนะฮะเริ่มต้นที่เดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคอนเทนต์ของช่องเราต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้บริเจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดี see you again ไว้กลับมาเจอกันใหม่พี่ประกาศใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครได้ที่ช่อง YouTube กระทืบหนังค่ะ